สวัสดีครับ พบกับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งครับวันนี้เดินทางมาหน้างาน มาทำงานเช่นเคย นี่ครับกำลังเดินทางไปอยู่ น่าจะเข้าหน้างานเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับ ถึงหน้างานแล้วครับ ประเดิมงานถ้วยแรกก็คุณตาครับ นู่นครับ165แรงม้าครับฮีโน่ครับ มาดูคุณตาลุยหนืดครับ มาแล้วครับ ดูคุณตาครับ สบายสบายครับ โอ้โอ้ นี่ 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 <laughs> สุดยอดครับ เจ๋งสุดๆครับ นี่ เอาครับเดี๋ยวไปต่อคิวรับดินครับเจ้านำโชคมาถึงหน้างานแล้วครับ ไม่รู้ว่ามาอยู่ไกลๆที่นี้3ทีมงานเนอะบ่ นู่นครับ เพิ่งมาใหม่ครับเพิ่งเห็นนี่แหละ มีทีมงานไหนไม่รู้ครับมาอยู่ใกล้เรา โอ้ เยอะนะเท่าแก่ใส่งานเมาแล้ววัน โอ้ ใส่เยอะใส่เยอะ ตอนนี้พักเที่ยงครับกำลังเริ่มโรงงานแล้วครับ น้องน้ำเขียวเดินไปแล้ว แน่ มาจากไหนอีกนี่ ไปเลย น้องน้ำเขียว ไปครับเที่ยวแรกเป็นเจ้าเด็กก้าครับ195ต่อด้วยเจ้านำโชคครับ
ขายใครขายที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็อ๋อมเป็นกำลังใจให้อย่างเช่นอ๋อมก็ตอนทำคุกกี้อ๋อมก็ไม่มีลูกค้าเลยทำมาตั้งนานอ๋อมก็ไม่มีลูกค้าเหมือนกันแต่ด้วยความที่เรารักเรามีความสุขกับงานที่เราทำแล้วก็ทำขายได้วันละนิดวันละหน่อยก็ขายก็ทำอย่างเงี้ยค่ะขอให้มี
โอ้ ลุยงานช่วงบ่ายครับ อยู่กับเจ้าน้องเขียวเหมือนเดิมครับ
ใจรักมีความสุขกับงานที่เราทำยังไงก็ประสบความสำเร็จค่ะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โกบิโก้ SK 120
ค่ะโอ้โฮต้องขอบคุณคุณอ๋อมมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นต้นแบบเนาะแล้วก็เรียกว่าทำจนวันนี้เนี่ยนะคะมีลูกค้าต่อไปแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะคุณอ๋อมอาจจะมี
มาร์คทีครับรุ่น 3นะครับ ผิดแล้วครับขออภัยด้วย เป็นรุ่น2 ครับมาร์คทู เจ้ามาร์คทูปีศาจ
ขนมไทยอื่นๆนะที่
ค่ะ
เรียกได้ว่าแปลงโฉมมาใช้คำว่าแปลงโฉมก็ได้เหมือนกับทองม้วนที่เป็น Two Tone ออกมาแบบนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนะคุณอ๋อมน่าจะขยายช่องทางในเรื่องของช่องทางการขายได้อีกหลากหลายช่องทางมีคนถามเหมือนกันคิดจะสอนออนไลน์ไหมคุณอ๋อม
ครับ ควบคุม control โดย เสี่ยอวบครับป๋าอวบ เท่าแก่ขับเองนะครับ
มีหลายคนทักมาถามในแชทอ๋อมเยอะเหมือนกันนะคะว่า
ครับเดี๋ยวไปรับดินก่อน
ส